เพลงเปิดตัวไปแล้วแล้วก็เข้าหนีเข้ามาจากสื่อว่าไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่
ผมขอท้าทำเค้กแข่งกับพี่
มันซีเรียสขนาดนั้นเลยไง
ซีนนี้เป็นซีนที่ยากครับ เพราะว่า จะเป็นซีนที่ จะมีฉากบู๊นิดนึงต้อง blocking แบบว่า แบบปาง
พักก่อนหยุดโม้ก่อน
ซีนนี้ก็เป็นซีนแข่งกันทำขนมครั้งแรกครับ ซึ่งเราอ่ะไปท้าเขา เรารู้อนาคตไง
ว่าเราจะชนะ
ก็เลยไปท้า ถ้ารู้ว่าจะแพ้ก็ไม่ท้าละ
เด็กมันแน่จริง
ไปดูหมอดูมาหมอดูบอกว่า ชอบคนใส่เสื้อสีดำ
อุ้ย ตากล้องเลย
อุ้ย
เราก็เสื้อสีดำเหมือนกัน
อุ้ย
แต่ที่ตากล้องมากกว่า
เต็มเลยเสื้อสีดำ
ทีนี้เราไม่ได้ทำการถ่ายทำนะเพราะว่า เราเป็นทีมงานแทน
ใช่
เป็นตากล้อง
Set mark action
แล้ว
กล้องพร้อม
พร้อม speed ถ้าไม่รู้ก็อย่าอวดดี มึงจะถอยทำไม
อ้าว พี่อย่าพานดิ ผมทำพลาดพี่ก็ด่าเพื่อนผมดิ เฮ้ยผมทำพลาดพี่ก็ด่าผมดิ มาด่าเพื่อนผมทำไมอ่ะ
พุ่งเหลา แต่เขาผลักนะแต่เราพุ่งเหลา เท่ปะ
เดี๋ยวมันไม่เท่ ไอ้บอกเดี๋ยวมันไม่เท่
ไม่ได้เราตกแค่ได้แค่ครั้งเดียวขอท่าเท่ๆหน่อย
เงียบนะข้างบ้านเงียบด้วยนะครับ ใช่ action
ผมไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าอยากให้น้องได้ มีความสุขบนผิวน้ำครับใช่ไหมครับ
บนผิวน้ำ
ปล่อย
จะขึ้นมามันจะ
ได้ให้เขาลอง เลย
ใช่เอามา
และต่อไปก็ต้องเป็นดึงพี่อมลงไปด้วย
ใช่ให้พี่โอมา ลิ้มรส
จะลงไปในดงน้ำแล้ว ว่ายน้ำอีกแล้ว
น้ำอะไรที่เราเดินบนน้ำได้
น้ำอะไร
น้ำแข็ง
น้ำตื้น
ฮะ
น้ำตื้น
มันในน้ำไม่ใช่
นั่นแหละครับ ผมอะเป็นตัวรับมุกเอาแล้วกันผมไม่ค่อยถนัดอะไรแบบนี้หรอก
เฮ้ยเฮ้ย ไอ
<laughs> อ๋อ
พี่
มันเป็น skill แบบจอมยุทธครับ ครับพี่ ครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธนะ
แต่คนข้างๆนี่คือไม่เหลือเลยนะ
เปียกเลยมันก็หล่อ
น้องชิฟฟ่อนเนี่ยยังอยู่ทุกสถานการณ์
ไกด์บอกไกด์จะกินนะฮะ
ถุงเปิดแล้วนะแล้วก็มีน้ำเข้าแล้ว
จะเก็บไว้ให้เพื่อนกิน
แต่ฉันจะรักฉันจะรัก รักโดยไม่มีข้อแม้ใด ให้ทั้งใจหมดเท่าที่ฉันมี และฉันจะรักฉันจะรัก รักเธอทุกวินาที ให้เธอนั้นได้เข้าใจ ว่ารักแท้จริง มันเป็นอย่างไร